เมื่อพูดถึงสถานการณ์ล่าสุดของการเมืองมาเลเซียนั้น ผมขออนุญาตที่จะย้อนความไปเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าการเมืองมาเลเซียนั้นค่อนข้างจะมีความซับซ้อน เอาแค่การเลือกตั้งที่เกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยก็เต็มไปด้วยพรรคการเมืองหลายพรรคที่ประกอบกันอยู่ในขั้วการเมืองหลายขั้ว และมีการจับกลุ่มจับก้อนพยายามหาทางเพื่อจัดตั้งรัฐบาลให้ได้ ที่ยกมาเนี่ยจริงๆมีหลายพรรคอย่างที่บอกนะครับ แต่ว่าอยากจะยกมาให้เห็นแค่สี่ขั้วเหมือนที่เราอธิบายไปเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา สี่ขั้วการเมืองที่มีผลการเลือกตั้งออกมา แล้วก็มีคะแนนเป็นสี่อันดับแรก อย่างที่เราสรุปมานะครับ จริงๆอย่างที่บอกนะครับ มีหลายพรรคมีหลายขั้ว แต่ว่าสี่ขั้วที่มีคะแนนนำมีบทบาทโดดเด่น ก็คือ พี เอช แนวร่วมแห่งความหวังที่นำโดยนายอันวาอิบราฮิม มีคะแนนจากการเลือกตั้งตอนนี้มีสสแปดสิบสองคนนะครับ พี เอ็น เนี่ยมาจากนายมูยิดดินยัสซินเป็นแกนนำ มีคะแนนมาเป็นอันดับที่สอง มี เจ็ดสิบสาม เสียง บี เอ็น คือขั้วที่เรียกว่า บาริซาเนชั่นแนล นะครับ คือพรรครัฐบาลดั้งเดิมของมาเลเซีย เคยเป็นรัฐบาลมาตั้งแต่มาเลเซียได้รับเอกราชจนมาเพลี่ยงพล้ำในการเลือกตั้งเมื่อปี สองพันสิบแปด แพ้หลุดลุ่ย และครั้งนี้ดูเหมือนจะแพ้หลุดลุ่ยนะครับ มาเป็นที่สาม มีอยู่ สามสิบ คะแนน ขั้ว บี เอ็น เนี่ยพรรคที่เราได้ยินบ่อยๆ ก็คืออัมโนอยู่ในขั้วนี้นะครับ และขั้วที่สี่เป็นขั้วที่มีชื่อย่อว่า จี พี เอส นะครับ มี ยี่สิบสอง เสียง จี พี เอส เนี่ยเป็นกลุ่มการเมืองเป็นขั้วการเมืองที่มาจากซาราวัก สี่ขั้วนี้เราหยิบยกขึ้นมาเพื่ออธิบายให้เข้าใจง่ายๆนะครับว่าตอนนี้การเมืองมาเลเซียอยู่ที่สี่ขั้วนี้เป็นหลักๆแหละ ปัญหาก็คือว่าแม้ว่าที่หนึ่งจะได้ แปดสิบสอง ที่สองจะได้ เจ็ดสิบสาม นี่นะครับ แต่ตัวเลขคณิตศาสตร์ทางการเมืองในสภาของมาเลเซียตัวเลขที่ต้องการคือต้องมีสสหนึ่งร้อยสิบสองเสียงเพื่อที่จะสามารถจะตั้งรัฐบาลได้ครับ แต่ว่าตัวเลขที่เห็นอยู่ไม่ถึงนะครับ ไม่มีใครถึงเลยครับ ไม่มีใครถึง หนึ่งร้อยสิบสอง เสียงเลย เพราะฉะนั้นเมื่อไม่มีใครถึงในช่วงหลายวันที่ผ่านมา พรรคเบอร์หนึ่งอย่าง พี เอช อันวาอิบราฮิม พรรคเบอร์สองอย่าง พี เอ็น มูยิดดินยัสซิน พยายามที่จะหาแนวร่วมไปจับขั้วเพื่อรวมตัวเลขให้ได้ถึง Magic Number หนึ่งร้อยสิบสอง เสียงให้ได้ แต่จนถึงวันนี้ก็ยังรวมไม่ได้นะครับ ถ้ารวมได้คงรู้ตัวแล้วล่ะครับว่าใครเป็นนายกรัฐมนตรี วันนี้ยังรวมไม่ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็เลยเป็นภาวะที่เรียกว่าสภาแขวนหรือว่า Hung Parliament นะครับ เป็นครั้งแรกที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์การเมืองของมาเลเซียด้วย จริงๆแล้วไม่มีใครรวมได้นะครับ แต่ว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาทั้งสองพรรคสองขั้วใหญ่ พี เอช กับ พี เอ็น เนี่ยอ้างมาตลอดครับว่าขั้วของเขาเนี่ยสามารถรวมได้แล้ว หนึ่งร้อยสิบสอง เสียงจะตั้งรัฐบาลได้แล้ว อย่าง พี เอช อันวาอิบราฮิมเนี่ยก็เคยออกมาอ้างนะครับว่าสามารถรวมเสียงได้ หนึ่งร้อยสิบสอง เสียงแล้ว พี เอ็น ของมูยิดดินยัสซินเนี่ยก็เพิ่งออกมาอ้างเองนะครับว่าเขาสามารถรวมเสียงได้ถึง หนึ่งร้อยสิบห้า เสียง แต่ว่าถ้ารวมเสียงได้จริงก็คงจะตั้งรัฐบาลได้แล้วแหละครับ เพราะฉะนั้น นี่คือข้ออ้างของทั้งสองฝ่ายว่าสามารถรวมได้ แต่จริงๆแล้วพวกเขายังรวมไม่ได้นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อไม่มีพรรคไหนถึง หนึ่งร้อยสิบสอง เสียง ก็เลยเป็นสิ่งที่กษัตริย์มาเลเซีย ก็เลยทรงเรียกขั้วการเมืองทั้งสี่ขั้ว ไม่หมายแค่ พี เอช ไม่ได้หมายความแค่ พี เอ็น ที่พระองค์ทรงเรียกเข้าไปพูดคุยนะครับ แต่ว่ารวมถึง บี เอ็น แล้วก็ จี พี เอส ด้วย โดยเมื่อวานนี้พระองค์ทรงเรียกอันวาอิบราฮิม แล้วก็มูยิดดินยัสซินเข้าเฝ้าเพื่อเรียกไปคุยถึงสถานการณ์การเมือง และก็ถามว่าตกลงแล้วจะเอายังไงกับการเมืองมาเลเซียต่อจากนี้ วันนี้พระองค์ก็เรียกขั้วหมายเลขสามก็คือ บี เอ็น แล้วก็เบอร์สี่อย่าง จี พี เอส เข้าไปพูดคุยนะครับว่าตกลงแล้วจะเอายังไงกับการเมืองมาเลเซียตอนนี้ โดยการพูดคุยเมื่อวานนี้กับสองแคนดิเดตคนที่จับตาว่าไม่หนึ่งก็สองเนี่ยแหละที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีมาเลเซียคนต่อไปก็คือการที่พระองค์ตรัสกับอันวาอิบราฮิมแล้วก็มูยิดดินยัสซินเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับดูเหมือนว่ากษัตริย์มาเลเซียจะทรงมีไอเดียเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติครับคือจัดตั้งรัฐบาลของทุกพรรคทุกฝ่ายนั่นแหละครับพูดง่ายๆรวมเอาทุกขั้วมาตั้งรัฐบาลแต่ว่าไอเดียนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นไอเดียที่ไม่ได้รับเสียงตอบรับจากทุกฝ่ายนะครับคนที่แสดงออกเลยว่าไม่เห็นด้วยก็คือมูยิดดินยัสซินแกนนำขั้ว พี เอ็น ที่มีคะแนนเป็นอันดับสองนี่แหละครับเขาออกมาเปิดเผยหลังการเข้าเฝ้าว่าพระองค์นั้นมีการเตรียมเอกสารเกี่ยวกับการจัดตั้งรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติเอาไว้ด้วยและตัวเขาเองเนี่ยก็ได้เซ็นเอกสารนั้นด้วยนะครับแต่ว่าการเซ็นนั้นเขาเขียนกำกับชัดเจนว่าเขาไม่เห็นด้วย แตกต่างจากท่าทีของเบอร์หนึ่งครับอันวาอิบราฮิมแกนนำกลุ่ม พี เอช ที่ออกมาเปิดเผยหลังการเข้าเฝ้านะครับว่ารัฐบาลใหม่จะถูกจัดตั้งขึ้นในฐานะตัวแทนจากทุกพรรคทุกเชื้อชาติทุกศาสนาและทุกพื้นที่ตีความอย่างนี้ก็ดูเหมือนว่าคุณอันวานั้นจะสนับสนุนแนวทางรัฐบาลเอกภาพแห่งชาตินะครับทีนี้อย่างที่บอกไปนะครับเมื่อวานนี้คุยกับอันวาอิบราฮิมมูยิดดินยัสซินแกนนำของ พี เอช แล้วก็ พี เอ็น ที่มีคะแนนเป็นอันดับหนึ่งแล้วก็อันดับสองวันนี้กษัตริย์มาเลเซียเรียกสสขั้วของ บี เอ็น แล้วก็ จี พี เอส เข้าเฝ้าครับก็ทำให้หลายคนเชื่อนะครับว่า บี เอ็น แล้วก็ จี พี เอส อาจจะเป็นคนที่ตัดสินใจก็ได้ว่าตกลงแล้วจะเลือกใครเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับซึ่งท่าทีของ บี เอ็น สามสิบ เสียงดูเหมือนว่าจะยืนยันตัวเองพร้อมเป็นฝ่ายค้านนะครับแต่ก็มีรายงานว่า บี เอ็น นั้นแม้จะเป็นฝ่ายค้านแต่ถ้าถามว่าจะสนับสนุนใครในสองคนนี้ดูเหมือนว่า บี เอ็น จะสนับสนุนนายมูยิดดินยัสซินมากกว่าซึ่งเรื่องนี้ต้องจับตากันต่อไปนะครับว่าในวันพรุ่งนี้จะมีท่าทีหรือว่ามีความชัดเจนหรือไม่ว่าใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปทีนี้มาถึงประเด็นที่เราทิ้งค้างเอากันเอาไว้นะครับเป็นคำถามที่ถามว่าสถานการณ์ทางการเมืองของมาเลเซียตอนนี้ทำไมสุดท้ายแล้วมาลงเอยถึงพระราชอำนาจของกษัตริย์มาเลเซียในการที่จะชี้ขาดว่าใครเป็นนายกรัฐมนตรีมาเลเซียคนต่อไป ก่อนจะเริ่มตอบคำถามนี้เราไปทำความรู้จักกับกษัตริย์มาเลเซียพระองค์ปัจจุบันก่อนนะครับ รวมถึงระบบกษัตริย์ของมาเลเซียด้วย ที่ดูจะเป็นเหมือนศูนย์กลางการตัดสินใจทางการเมืองครั้งสำคัญในตอนนี้ ต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับว่ามาเลเซียนั้นปกครองด้วยระบบกษัตริย์ตามรัฐธรรมนูญที่มีเอกลักษณ์เฉพาะ โดยกษัตริย์นั้นจะได้รับเลือกจากสมาชิกราชวงศ์ในเก้ารัฐ หมุนเวียนการปกครองประเทศ รัชสมัยละไม่เกิน ห้า ปี สำหรับกษัตริย์องค์ปัจจุบันก็คือสมเด็จพระราชาธิบดีอับดุลเลาะห์รีอายาตุดดิน อัลมุตตาฟาบิละ ซะอิบนี อัลมาซุม สุลต่านฮาจีอามัด ซาอัลมุสตาดิน บิละ แห่งรัฐปะหัง ก็คือสุลต่านแห่งรัฐปะหังเนี่ยนะครับ ที่อยู่ทางตะวันออกของมาเลเซีย ทรงขึ้นครองราชย์เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ขณะนี้พระองค์มีพระชนมายุ ห้าสิบเก้า พรรษา ทรงเป็นกษัตริย์องค์ที่ สิบหก ของมาเลเซีย นับตั้งแต่ได้รับเอกราชจากอังกฤษ สมเด็จพระราชาธิบดีที่ สิบหก ของมาเลเซียเนี่ยนะครับ มีคะแนนนิยมจากภาพลักษณ์ติดดินมาตั้งแต่เริ่มรัชกาลเลยครับ ภาพที่พระองค์ทรงต่อแถวซื้อไก่ทอด เค เอฟ ซี และทรงให้ความสำคัญช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติเหตุบนทางหลวง นอกจากนี้พระองค์ยังเป็นนักกีฬามากความสามารถนะครับ ทรงเคยเป็นนักกีฬาตัวแทนของรัฐในการแข่งขันฟุตบอล เมื่อทรงพระเยาว์ และเป็นสมาชิกกรรมการบริหารฟีฟ่า และประธานสหพันธ์ฮอกกี้แห่งเอเชียด้วย ทีนี้มามาดูบทบาททางการเมืองของกษัตริย์มาเลเซียพระองค์ปัจจุบันนะครับ รวมถึงกษัตริย์มาเลเซียในช่วงที่ผ่านมา ต้องบอกแบบต้องบอกว่าแบบนี้นะครับว่าแม้ตามรัฐธรรมนูญมาเลเซียจะให้อำนาจกษัตริย์ในการแต่งตั้งรัฐนายกรัฐมนตรีได้จริง แต่ในอดีตที่ผ่านมาแทบจะไม่ได้มีกษัตริย์พระองค์ใดใช้อำนาจดังกล่าวครับ จนกระทั่งเกิดความวุ่นวายทางการเมืองเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สองปีที่ผ่านมานี้เองครับ หลังจากที่พรรคอัมโนซึ่งครองอิทธิพลทางการเมืองในมาเลเซียตลอดได้เสื่อมอำนาจลงจากคดีฉาวทุจริตกองทุนวัน เอ็ม ดี บี ของอดีตนายกรัฐมนตรีนาจิบราซักผู้นำพรรค รวมถึงการเสื่อมถอยของกลุ่มแนวร่วมแห่งชาติ หรือว่าบาวิซานเนชั่นแนลซึ่งเคยเรืองอำนาจในอดีตทำให้ทิศทางการเมืองของมาเลเซียต้องตกอยู่ในสถานการณ์ไร้เสถียรภาพ จนนายกรัฐมนตรีทูลเกล้าขอลาออกถึงสองคน ส่งผลให้กษัตริย์ต้องใช้พระราชอำนาจในการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีนะครับ ครั้งแรกเนี่ยพระองค์ทรงใช้พระราชอำนาจแต่งตั้งนายมูยิดดินยัสซิน ก็คือแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่จับตาอยู่แข่งกับอันวานี่แหละครับ ตอนนั้นพระองค์ใช้พระราชอำนาจแต่งตั้งนายมูยิดดินยัสซินเป็นนายกรัฐมนตรีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลังจากที่นายมหาเทโมฮัมหมัดนายกรัฐมนตรีคนก่อนหน้าลาออกจากตำแหน่งนะครับ เนื่องจากเกิดความขัดแย้งกับรัฐบาลผสม ซึ่งการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีในครั้งนั้น พระองค์ได้ร่วมกับประชุมกับสมาชิกสภานิติบัญญัติ สองร้อยยี่สิบสอง คน ก็คือก็คือคุยกับสสทั้งสภานั่นแหละครับ ว่าพวกเขาเลือกใครมาเป็นผู้นำรัฐบาลผสม โดยในเวลาต่อมานายมูยิดดินยัสซินถูกบีบให้ลาออกจากตำแหน่งนะครับ เนื่องจากขาดเสียงสนับสนุนในสภา ท่ามกลางข้อครหาเรื่องการจัดการโควิด สิบเก้า สมเด็จพระราชาธิบดีอัลสุลต่านอับดุลเลาะห์ได้ใช้พระราชอำนาจในการแต่งตั้งนายอิสมาอิลซาบียาคอบเป็นนายกรัฐมนตรีหลังจากที่เขาได้รับเสียงสนับสนุนจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร หนึ่งร้อยสิบสี่ คนจาก สองร้อยยี่สิบสอง คนในสภา จำกันได้ใช่ไหมครับ Magic Number ตัวเลขที่จะทำให้พรรคใดพรรคหนึ่งขั้วใดขั้วหนึ่งเป็นผู้นำในการจัดตั้งรัฐบาลได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสอง เสียงนะครับ คุณอิสมาอิลซาบียาคอบนายกรัฐมนตรีคนก่อนหน้าเนี่ยได้เสียงสนับสนุน หนึ่งร้อยสิบสี่ เสียง แบบนี้ไม่เรียกว่าปริ่มน้ำก็ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไรนะครับ อย่างไรก็ตามการใช้พระราชอำนาจแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีในครั้งนี้ไม่มีเหมือนกับสองครั้งก่อนหน้านะครับ เนื่องจากเกิดขึ้นหลังจากที่มาเลเซียจัดการเลือกตั้งทั่วไปไม่มีพรรคใดครองเสียงข้างมากในสภาทำให้ไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ จนนำมาสู่ภาวะสภาแขวนหรือว่า Hung Parliament อย่างที่เรารายงานให้ทราบกันไปนะครับ workpoint Today สาระความรู้เพื่อวันนี้